สวัสดีครับคุณผู้ฟังกำลังใจสร้างเองได้ในทุกๆวัน 1. ความต่อเนื่องคืออาวุธลับของนักรบ ความสำเร็จไม่ใช่เรื่องของคนฉลาดที่สุดหรือเร็วที่สุด แต่มันเป็นเรื่องของคนที่ไม่ยอมแพ้กลางทาง ใครอดทนได้นาน ใครทำซ้ำได้นาน คนนั้นจะชนะ แม้จะเริ่มช้ากว่า แม้จะเหนื่อยกว่า แต่ถ้าคุณทำได้ต่อเนื่อง 365 วัน ทุกอย่างจะเปลี่ยนจากคนธรรมดา กลายเป็นคนพิเศษ จากคนไม่มีอะไร กลายเป็นคนที่น่าจดจำ เพราะความสำเร็จมันไม่ซ่อนอยู่ที่จุดเริ่มต้น แต่มันซ่อนอยู่ที่ปลายทางของคนไม่ยอมแพ้ 2. พลังของคนธรรมดาที่ไม่ธรรมดา คุณไม่ต้องเกิดมาพร้อมพรสวรรค์ ไม่ต้องมีต้นทุนสูง ไม่ต้องเป็นอัจฉริยะ แต่ถ้าคุณขยันกว่าคนอื่น และต่อเนื่องได้มากกว่าคนอื่น คุณก็จะชนะคนเก่งได้ โลกนี้ให้รางวัลกับคนที่เอาจริงมากกว่าเอาแต่ฝัน เพราะความฝันไม่เคยพาใครไปถึง แต่ความต่อเนื่องต่างหากที่เปลี่ยนชีวิตได้จริง ลุกขึ้นมาเดินวันนี้แล้วอย่าหยุด 365 วันจากนี้ คุณจะไม่ใช่คนเดิมอีกต่อไป 3. วินัยเท่ากับอิสรภาพ ทุกครั้งที่คุณขี้เกียจลองคิดถึงครอบครัว ทุกครั้งที่คุณอยากยอมแพ้ ลองคิดถึงอนาคต คนที่มีวินัยไม่ใช่เพราะเขาเก่งกว่า แต่เขารู้ว่าการทำทุกวันคือทางรอดเดียว ใครวินัยมากกว่า อิสรภาพจะมากกว่า ใครยอมลำบากในวันนี้จะได้สบายในวันหน้า ทำให้ได้ 365 วัน แล้วคุณจะเข้าใจว่าชีวิตที่มีวินัย มันให้รางวัลที่คุ้มค่ามากกว่าทุกสิ่ง 4. คนที่ไม่หยุดเท่ากับคนที่ไม่แพ้ คุณอาจล้ม แต่นั่นยังไม่เท่ากับแพ้ คุณอาจผิดพลาด แต่นั่นยังไม่จบ เพราะคนที่แพ้จริงๆ คือคนที่หยุดเดิน ไม่ต้องเป๊ะ ไม่ต้องเก่ง แค่อย่าหยุด ทำทุกวัน แม้จะน้อย แต่ขอให้ทำ ความสำเร็จมันไม่ใหญ่โตในวันเดียว แต่มันโตขึ้นจากวันละนิด และถ้าคุณเดินครบ 365 วัน ไม่มีใครมาหยุดคุณได้อีกแล้ว 5. 365 วัน สร้างตำนานของตัวเอง ไม่มีใครจำคนที่ล้มเลิกกลางทาง ไม่มีใครพูดถึงที่แค่เริ่มแต่ไม่จบ แต่โลกจะจดจำคนที่ทำสำเร็จ แม้จะใช้เวลา แม้จะเหนื่อย แม้จะล้มซ้ำ แต่ถ้าคุณไม่ยอมแพ้ แล้วทำมันทุกวัน ทุกวัน วันหนึ่ง คุณจะกลายเป็นแรงบันดาลใจให้คนอื่น เริ่มต้นวันนี้แล้วทำให้ได้ 365 วัน ชีวิตคุณจะไม่ใช่แค่ของคุณอีกต่อไป แต่มันจะกลายเป็นตำนานของคนที่เคยไม่มีอะไรเลย